สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโรคไตเรื้อรังนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญวิศวกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโรคไตเรื้อรังนะครับ ก็คือบางคนอาจจะไปตรวจสุขภาพมาแล้วได้ผลค่าไตออกมาที่เขียนว่า eGFR นะครับ แล้วมันก็ต่ำกว่าปกติ สมมติมันต่ำกว่า เก้าสิบ ลงมานะครับ อยู่ในช่วง หกสิบถึงแปดสิบเก้า เนี่ย ก็เกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ มันเป็นโรคไตเรื้อรังแล้วหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ ข้อมูลก็ได้มาจากแนวทางการดูแลผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังนะครับ ของ เค ดี โก้ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันนะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ซึ่งไอ้คำว่า เค ดี โก้ เนี่ยเขาก็ย่อมาจาก Kidney Disease นะครับ โรคไต Improving Global Outcome นะครับ ก็คือเขาย่อมาจากการที่เขาเป็นสมาคมที่ดูแลกับเรื่องของโรคไตนะครับ ต้องการที่จะทำให้ทั่วโลกเนี่ยมีเกี่ยวกับผลลัพธ์การดูแลของไตที่ดีขึ้นนะครับ คนมีสุขภาวะที่ดีขึ้นนะครับ เขาก็ออกแนวทางในปี สองพันยี่สิบสี่ ในการดูแลคนไข้โรคไตเรื้อรังออกมานะครับ ซึ่งโรคไตเรื้อรังภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่า chronic kidney disease นะครับ หรือย่อว่า ซี เค ดี นะครับ บางทีเราเห็นตัวย่อที่คุณหมอใช้ ซี เค ดี เนี่ยมันก็คือหมายถึงโรคไตเรื้อรังนะครับ ซึ่งคำจำกัดความที่เขาให้นะครับว่าคนที่จะเข้าสู่ภาวะที่เป็นโรคไตเรื้อรังนะครับ อันนี้ต้องฟังดีๆนะ คนที่เข้าสู่ไตเรื้อรัง chronic kidney disease เนี่ยจะต้องมีตามภาวะแบบนี้อย่างน้อย สาม เดือนขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยไอ้ภาวะแบบนี้ที่ว่านี้ก็เขาจะแบ่งเป็นเรื่องของหน้าที่กับการกรองของไตนะครับ เพราะไตเนี่ยมันมีหน้าที่หลายอย่างใช่ไหมครับ มันไม่ใช่แค่กรองของเสียอย่างเดียว บางทีมันต้องไปกรองพวกโปรตีนดูแลเกลือแร่ในร่างกายใช่ไหมครับ แล้วไตคนเรามันมีสองข้างใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่บอกว่าเป็นโรคไตเรื้อรังนะครับ เขาก็จะดูที่ว่ามีโปรตีนชื่ออัลบูมินเนี่ยรั่วในปัสสาวะไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าโปรตีนรั่วในปัสสาวะเยอะ อันนี้ก็เป็นโรคไตได้นะครับตรวจปัสสาวะแล้วพบตะกอนผิดปกติในปัสสาวะนะครับ หรือปัสสาวะออกมามีเม็ดเลือดแดงปนนะครับ หรือมีความผิดปกติของเกลือแร่ตลอดเวลาเลยเจาะกี่ทีก็เกลือแร่ที่เกี่ยวข้องกับไตเนี่ยมันผิดปกตินะครับ เช่นโพแทสเซียมอย่างเงี้ยนะครับ มันผิดปกติตลอดเลย หรือเป็นโรคเกี่ยวกับท่อไตนะครับ พวกนี้บางทีอาจจะมีเลือดเป็นกรดเกิดขึ้นมาได้นะครับ หรือเคยเจาะชิ้นเนื้อไตไปแล้ว เขาบอกว่าเอ๊ะไตเนี่ยมันมีการอักเสบนะ แล้วเราต้องกินยาอะไรกดภูมิอย่างเงี้ยรักษาอยู่เงี้ยสักเกินสามเดือนไป พวกนี้ก็คือถือเป็นโรคไตเรื้อรังนะครับ หรือโครงสร้างผิดปกตินะครับ ไปอาจจะไปทำอุลตราซาวด์หรือทำ ซี ที สแกนแล้วเจอว่าเอ๊ะทำไมไตมีถุงน้ำทั่วๆไปหมดเลยสองข้างอย่างเงี้ย แสดงว่าโครงสร้างของไตเนี่ยมันผิดปกติไปจากเดิมนะครับ บางคนก็เป็นไตรูปเกือกม้าใช่ไหมครับ ที่เรียก horseshoe kidney เนี่ย พวกนี้บางทีก็ถือว่าเป็นโรคไตเรื้อรังนะครับ บางคน ไปทำการปลูกถ่ายไตมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเออมีความผิดปกติแล้วนะครับ โดยที่ค่าการกรอง eGFR อาจจะปกติก็ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ย เห็นว่ามันต่างกันนะครับ กับอีกคนกลุ่มหนึ่งไปเจาะตรวจสุขภาพมาแล้ว eGFR เนี่ยค่าเนี่ยมันน้อยกว่า หกสิบ นะครับ เกิน สาม เดือน อย่างเงี้ยเราก็เรียกว่าเป็นโรคไตเรื้อรังได้นะครับ เพราะนั้นการที่เราจะบอกว่าคนคนหนึ่งเป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่ค่า eGFR อย่างเดียว มันจะไปดูพวกของโครงสร้างหน้าที่ของไตด้านอื่นๆด้วย แล้วมันผิดปกติเกิน สาม เดือนเราเลยเรียกว่าเป็นโรคไตเรื้อรังนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูที่การกรองตัวอัลบูมินนะ ซึ่งอัลบูมินเนี่ยหรือที่เรา โปรตีนตัวเนี้ยมัน สามารถรั่วมาในปัสสาวะได้นะครับ แต่มันจะรั่วออกมาไม่เยอะ ไตเนี่ยมันจะมีการกรองการดูดกลับได้นะครับ คราวนี้คนที่เป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ยมันก็จะมีโปรตีนตัวนี้รั่วออกมาได้นะครับ ถ้าเราเก็บปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ โดยปกติแล้วเนี่ย มันควรจะรั่วมาน้อยกว่า สามสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ถ้าเกิดเกินนี้ก็จะมีความผิดปกติเป็นระดับสูงขึ้นมานะครับ สามสิบถึงสามร้อย หรือมากกว่า สามร้อย แต่เนื่องจากว่าเราอาจจะเก็บปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ลำบากใช่ไหมครับ สมมุติผมบอกคนไข้คนหนึ่งว่า เออ เดี๋ยวช่วยเก็บปัสสาวะให้หมอหน่อย ให้แกลลอนไปสองแกลลอนแล้วก็ฉี่นะ เก็บทุกครั้งเนี่ย คือบางคนก็ทำได้ แต่ถ้าสมมุติเราเป็นวัยรุ่นต้องทำงานไป ไป ไปที่ทำงานไปเก็บฉี่อย่างเงี้ย มัน มันก็ดูแบบลำบากใช่ไหมครับ เขาก็คิดวิธีหนึ่งขึ้นมาว่า งั้นเอาสัดส่วนของอัลบูมินเนี่ยมาเทียบกับค่าครีเอตินินที่ไตเนี่ยจะต้องขับต่อวันตามปกติอยู่แล้วนะ เป็นในค่าคงที่คือค่าครีเอตินินในปัสสาวะ มาเก็บแล้วก็มาเทียบสัดส่วนกับอัลบูมินในปัสสาวะนะครับ เทียบกันก็สามารถใช้บอกได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสัดส่วนที่เอามาใช้บอกได้ว่าเออว่าไตเนี่ยเรามีความผิดปกติเกิดขึ้นไหมนะครับ เพราะนั้นพอเราได้ออกมาแล้วปุ๊บว่าถ้าคนนี้เนี่ยมีความผิดปกติเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหรือหน้าที่นะครับ เราก็จะมาแบ่งความรุนแรงโดยใช้ ตัวการกรองก็คือ จี เอฟ อาร์ ที่เราได้มา หรืออาจจะใช้ความผิดปกติจากการที่มันมีโปรตีนอัลบูมินเนี่ยรั่วในปัสสาวะได้นะครับ ถ้ามันรั่วเยอะเกิน สามร้อย แล้วการกรองก็แย่เนี่ยเหมือนสีแดงเนี่ยคือแย่มากใช่ไหมครับ แต่จะเห็นว่าสีเขียวที่ยังดูปกติเนี่ยก็คือว่า อย่างน้อยเนี่ยการกรอง จี เอฟ อาร์ ต้องปกติ แล้วก็ปัสสาวะออกมาเนี่ยจะต้องไม่มีโปรตีนรั่วออกมานะครับ โครงสร้างอื่นดีเนี่ยอันนี้จะอยู่ในโซนสีเขียว ซึ่งเราถือว่าเป็นคนปกติอยู่นะครับ ก็คือยังไม่ได้มีเรื่องของไตโรคไตเรื้อรังเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูตามสีเนี่ยเราจะเห็นว่าเออมันมันคำนวณในการใช้เอาการกรองกับการที่มีปัสสาวะอัลบูมินรั่วออกมาเทียบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจากคำจำกัดความที่ได้นะครับ สมมติมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สามสิบ เนี่ยเคยตัดไตไปหนึ่งข้างแล้วนะครับ แล้วผลเลือดค่าไตไปเจาะมาครีเอตินินก็ดีเนี่ยถามว่าเขาเป็นโรคไตเรื้อรังไหมคำตอบก็คือเป็นนะครับ เพราะว่าโครงสร้างเขาเสียไปเขาเสียไตไปข้างหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ หรือเป็นผู้ชายอายุน้อยนะ ยี่สิบ ปี แต่มีถุงน้ำในไตทั้งสองข้าง แล้วครอบครัวก็เป็นโรคนี้ด้วยนะครับ เป็นโรคทางกรรมพันธุ์เนี่ย คำตอบก็คือเขาก็เป็นโรคไตเรื้อรังเหมือนกันนะครับ ผู้ชาย หกสิบ ปีไปตรวจสุขภาพประจำปีพบว่าค่าการกรองนะครับเหลือ สี่สิบห้า ก็ยังไม่ทำอะไร แล้วปีถัดไปไปตรวจซ้ำก็ได้ สี่สิบห้า ก็แสดงว่ามันเกิน สาม เดือนใช่ไหมครับ ที่ค่าการกรองลดลงต่ำกว่า หกสิบ อันนี้ก็เป็นโรคไตเรื้อรังนะครับ แต่กับการถ้ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ อายุสัก ห้าสิบ ปี ไปตรวจมาเอ้ยผลตรวจบอกค่าการกรองเหลือ เจ็ดสิบ แต่ว่าไปดูอัลตราซาวด์ไตแล้วตรวจปัสสาวะแล้วก็ดีไม่ได้มีตะกอนไม่ได้มีโปรตีนรั่วนะครับ แล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวอื่นๆเลย อันนี้ยังไม่เข้านิยามของโรคไตเรื้อรังนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็จะช่วยบอกเราได้ว่าคนไหนเนี่ยอาจจะเป็นโรคไตเรื้อรังหรือยังนะครับ ถามว่าเวลาเราคำนวณไอ้ จี เอฟ อาร์ เวลาเราไปเจาะเลือดเจาะเลือดเนี่ยมันคำนวณยังไง สูตรจริงๆมันยากนะครับ มันต้องใช้คอมพิวเตอร์เนาะ มันจะแบ่งเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ มีผิวดำกับไม่ใช่ผิวดำด้วยนะ แล้วจะเห็นว่าในสูตรสมการเนี่ยมันจะมีค่าครีเอตินินเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นสูตรมันได้มาจากค่าครีเอตินิน ค่าครีเอตินินมันอาจจะผิดพลาดได้ในบางคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะ เช่นนักกีฬานักกล้าม หรือกล้ามเนื้อน้อยมากๆอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันคลาดเคลื่อนได้ด้วยค่าครีเอตินินนะครับ ใครที่ อาจจะดูร่างกายแข็งแรงดีเลยแล้วเจาะมาแล้วค่าการกรองมันต่ำลงมากเนี่ย ก็อาจจะไปตรวจเพิ่มเติม อย่างเช่นซิสเตติน ซี พวกนี้ให้มันละเอียดมากขึ้นได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนได้จากตัวค่าครีเอตินินที่เอามาคำนวณนั่นเองนะครับ ถามว่าคนเราอยู่ดีๆจะเสี่ยงไตเรื้อรังจากอะไรนะครับ ที่เจอบ่อยๆก็เราก็เป็นโรคยอดฮิตเลยก็คือความดันสูง เบาหวาน โรคหัวใจและหลอดเลือดใช่ไหมครับ กรรมพันธุ์เนี่ยมีส่วนมากเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันต่อมาก็คือสิ่งแวดล้อมมีพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือบางทีเราไปโดนสัมผัสยาฆ่าแมลงนะครับ อาจจะไปเป็นคนฉีดยาฆ่าแมลงหรือไปกินผักผลไม้มันเปื้อนยาฆ่าแมลงก็ได้นะครับ หรือน้ำไม่สะอาดปนเปื้อนโลหะหนักอย่างเงี้ยไตมันก็ไม่ดีใช่ไหมครับ บางคนไปกินยาต่างๆที่เราไม่รู้ไปกินยาสมุนไพรเนี่ย พวกนี้มันเสี่ยงต่อไตเรื้อรังทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเราก็มีบางอันที่เราหลีกเลี่ยงได้ แต่ถ้ามันเป็นกรรมพันธุ์เราก็อาจจะหลีกเลี่ยงยากใช่ไหมครับ พวกนี้ก็ควรจะปรึกษาคุณหมอโรคไตหรือคุณหมออายุรกรรมใช่ไหมครับ เพราะนั้นสมมุติว่าเราไปตรวจ มาแล้วเรามีความเสี่ยงของที่จะเป็นโรคไตเรื้อรังใช่ไหมครับ เขาก็แนะนำให้ไปตรวจค่าการกรองของไตนะครับ แล้วก็ตรวจดู อัลบูมินนะครับที่รั่วออกมาในปัสสาวะใช่ไหมครับ และอาจจะตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมอันนี้ก็คือแล้วแต่ที่คุณหมอพิจารณาเอานะครับ ซึ่งถ้าเราพบว่ามีค่าการกรองของไตที่มันลดลงน้อยกว่า หกสิบ หรือว่ามีโปรตีนเนี่ยรั่วออกมาในปัสสาวะเกิน สามสิบ มิลลิกรัมต่อกรัมนะครับ แล้วก็หรืออาจจะไปตรวจอย่างอื่นแล้วเจอว่าเอ๊ะไตเนี่ยมันน่าจะเสื่อมแล้วนะครับ เราก็อาจจะต้องไปดูว่า ตอนนั้นเนี่ยเรามีภาวะไตวายฉับพลันหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูแลมีภาวะไตวายฉับพลันเราก็ต้องแก้ไขภาวะฉับพลันตรงนั้นไปก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราดูแลเอ พบว่าเออค่าการกรองของไตมันก็น้อยกว่า หกสิบ จริงๆนะหรือมีโปรตีนรั่วออกมาเกิน สามสิบ มิลลิกรัมเกิน สาม เดือนนะครับ แล้วก็ แน่ใจแล้วว่าเออเป็นโรคเนี้ยก็น่าจะเป็นโรคไตเสื่อมแล้วหลังแหละแต่ถ้าไม่แน่ใจเช่นคนนั้นเนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนของครีเอตินินเช่น กล้ามเนื้อเยอะมากเลยเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะไปตรวจเพิ่มเช่นซิสเตติน ซี ก็ได้นะครับเพื่อยืนยันว่าเอ๊ะ ไอ้ค่าการกรองที่เราดูลดลงที่มันคำนวณจากครีเอตินินเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเพราะกล้ามเนื้อเราเยอะต่างหากนะครับอันนั้นก็ก็ดูเป็นรายๆไปนะครับแต่ถ้าออกมาแล้วเอ๊ะการกรองก็เกินหกสิบ โปรตีนที่รั่วในปัสสาวะก็น้อยกว่าสามสิบแล้วก็ไม่ได้มีอะไรบ่งว่าเราเป็นโรคไตเรื้อรังเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไปเจาะมาการกรองอยู่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบเก้าต้องทำอะไรไหมมันก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะเราก็คือเป็นยังเป็นอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจากคำถามตอนแรกที่ถามว่า eGFR หกสิบถึงแปดสิบเก้า เนี่ยเป็นโรคไตเรื้อรังได้ไหม คำตอบคือจริงๆถ้าเป็นผมก็จะตอบว่าไม่รู้นะครับเพราะมันยังไม่ได้ดูอย่างอื่นประกอบเช่นอาจจะเป็นภาพถ่ายรังสีประวัติการรักษาไตการตัดไตใช่ไหมครับผลปัสสาวะเป็นอย่างไร โครงสร้างของไตเนี่ยได้เคยทำ ซี ที อัลตราซาวด์ดูไหมเกลือแร่ในร่างกายเราดีหรือเปล่านะครับแล้วผลชิ้นเนื้อไตเคยเคยเจาะดูไหมอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้จะเห็นว่าบางทีถามคำถามสั้นๆว่าเจาะเลือดได้เท่านี้ มันมันปกติไหมบางทีผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่ามันต้องการข้อมูลมากกว่านี้นั่นเองนะครับครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ